โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัส ชาววัยรุ่น Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ ซี โฟร์ นะฮะ วันนี้พี่จะมารีวิว ผลแมกมาตื่น วี สอง นะ มันเป็น วี สอง อ่ะ skill มันแบบมันมี skill ติดตัวมันด้วยอะทุกคน แล้วก็ดาบของรอนะครับ เป็นเปลี่ยนปรับ skill ใหม่นะครับ ถ้าน้องพร้อมแล้วน้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่กันด้วยนะครับพลาดคลิปต่อไปพี่นะ ถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go นะครับทุกคนมามาดู skill ของดาบรอที่เปลี่ยนใหม่นะครับทุกคน อันนี้เป็นดาบรอที่เปลี่ยนใหม่นะ skill มันเปลี่ยนใหม่นะทุกคนมันแบบปรับปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่แบบ โอ้โหแบบมันอัปเดตแบบลับๆไม่ลับหรอกทุกคน <laughs> ฮอนบอกในดิสอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น skill แรกนะทุกคน ปุ๊บ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแต่ skill นี่นะพี่ว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่ อันนี้น่าใช่นะ ดูดิเฮ้ยทุกคนเฮ้ยสวยสวยขึ้นกว่าเกินกว่าเดิมนะ เนี่ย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 แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน เฮ้ยแต่แต่สวยสวยขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน แล้วนึงนะต้องเล่นกับผลรอนะ เนี่ยดูดิ skill อันนี้เป็น skill Z นะ ตูมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนมันมีออร่าขาวๆเฮ้ยมันสวยกว่าเดิมนะ เนี่ยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทุกคนสวยกว่าเดิมนะเฮ้ยทุกคน สวยกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ damage ก็จะหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบหกครับอันนี้ค่าหัวพี่สิบล้านกว่านะ เนี่ย นี่นี่นี่มันเปลี่ยนใหม่ skill สองอ่ะทุกคนเฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเท่กว่าเดิมอ่ะ เนี่ยตอนเคลือบฮาคิดูนะครับ อันนี้ตอนเคลือบฮาคิก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยครับตอนกด เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เท่กว่าเดิมว่ะ เฮ้ยอันนี้สาระอันนี้สาระเท่เท่กว่าเดิม หรือเปล่าอ่ะมันมันเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบยังไงอ่ะ เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่ไหมทุกคนแบบเท่กว่าเดิมว่ะทุกคน โอ้โห เท่กว่าเดิมนะ เฮ้ยดาบก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับทุกคน ไปดูผลที่ผลแมกมาต่อเลยนะครับผลแมกมา วี สอง นะครับเปลี่ยน skill เปลี่ยนอะไรใหม่นะไม่ใช่เปลี่ยน skill เป็นเปลี่ยนให้เดินบนน้ำได้แบบใหม่จะเป็นยังไงไปดูเลยครับนี่นะครับทุกคนแมกมาตื่นใหม่ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเผื่อใครแบบอยากรู้อยากอะไรนะว่าแบบ ลงแบบตื่นทุก skill หรือเปล่ามันค่อยแบบเดินบนน้ำได้อันนี้พี่ขอยืนพี่ขอตอบเลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับ ลงแค่แบบตื่นแค่ skill เดียวเนี่ยเนี่ยพวก skill นี้พี่ยังไม่ awake นะเนี่ย เนี่ยดูดิแต่ skill แรกพี่ awake แล้วนะ เนี่ย เห็นไหมพี่ยังไม่ awake เลยพี่ awake แค่แบบ skill แรก เนี่ย ลงแค่แบบยังไงอะลงแค่แบบตื่นแค่ skill แรกก็แบบ skill เดียวอะทุกคนก็เดินบนน้ำได้แบบโอ้โหอย่างตึงอย่าง easy อะทุกคนดูดิ โอ้โหแบบดีนะแบบ ยังไงแบบวิ่งแบบ โอ้โหแมกมาแบบในฝันนะนึกถึงแบบแกนพีชเลยอะสงสัยพี่ว่าผู้ผู้พัฒนาแกนพีชน่าน่าจะทำให้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับทุกคนคนคลิปก็จะมีแบบประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าน้องชอบคลิปนี้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปพี่นะ สำหรับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย